ก็ขอสวัสดีทุกท่านค่ะเอ่อดิฉันก็ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยค่ะ ก็ อีกครั้งหนึ่งค่ะที่ได้มาพบ พวกท่านทั้งหลายในที่นี้นะคะที่วัดศรีอุดมวงศ์ก็ได้รับ ทราบถึงโครงการ จุดเทียนแห่งปัญญาแสงเทียนแห่งแม่ซึ่ง ในนามของจัดในนามของอำเภอวังสะพุงโดยวัดศรีอุดมวงศ์นะคะก็นับว่าเป็นโครงการที่ ถามว่า คือโครงการนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นเป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่าจัดอย่างที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสบอกว่า ด้วยกำลังด้วยศรัทธาไม่มีงบประมาณ ตรงนี้ค่ะหาที่ที่จะทำอย่างนี้ยากมาก แล้วก็การเห็นความพร้อมเพรียงนะคะจาก วิดีทัศน์ที่ดูเมื่อปีที่แล้วก็เห็นถึงความพร้อมเพรียงแล้วพอปีนี้ ก็คงจะยิ่งพร้อมเพรียงมากขึ้นนะคะรวมทั้งพระเดชพระคุณก็ได้นำเอาหลายๆอย่างเข้ามาบูรณาการค่ะซึ่งปีนี้ก็จะมีเรื่องของ Bike for Mom นะคะ แล้วก็จะมีเรื่องของศีลห้าเข้ามาเพื่อการบูรณาการร่วมกันกับกิจกรรมจุดเทียนแห่งปัญญาแสงเทียนแห่งแม่ของวังสะพุงก็คิดว่าจะเป็นกิจกรรมที่คงออกสื่ออีกนะคะแล้วก็ทุกคนก็คงจะชื่นชมกับวังสะพุง ท่านบอกว่าอำเภอวังสะพุงเนี่ยอำเภออื่นเขามีนู่นมีนี่มีนั่นแต่ว่าวังสะพุงเราเนี่ยใช้ปัญญาใช้พลังใช้ความสามัคคี ซึ่งตรงนี้หายากค่ะ ความสามัคคีเนี่ยหายากแล้วก็การจะรวมกันเนี่ยต้องมีผู้นำที่เสียสละ วังสะพุงเนี่ยต้องบอกว่า ตอนนี้นะคะคณะสงฆ์จังหวัดขอคุยนิดนึง คณะสงฆ์จังหวัดเนี่ยนะคะ ต้องยอมอำเภอวังสะพุงค่ะ เพราะได้เห็นพลังของอำเภอวังสะพุงนะคะ แล้วก็พลังของ การ รวบรวมโดยวัดศรีอุดมวงศ์ ท่านเชื่อไหมคะสถิติของศีลห้าเนี่ยที่ลงบันทึกในเว็บไซต์ศีลห้า ดอท คอม เนี่ยเดิมทีเดียวเนี่ย น้อยมาก ที่ตัวเองมาเนี่ยนะคะเมื่อเดือนที่แล้ว จังหวัดเลยมีผู้สมัครเข้าศีลห้า เก้าสิบหก คน จากสามจากทั้งหมดเนี่ย ห้าแสนห้าหมื่น คน เก้าสิบหก คนค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เวลาล่วงมาประมาณหนึ่งเดือน ตอนนี้ต้องบอกว่าจังหวัดเลยของเรา เอ่อ ได้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรแล้วค่ะ และใน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี้ อำเภอวังสะพุง นับว่าเป็นอำเภอ ท็อปไฟว์ หนึ่งในห้า ของจังหวัด ในการที่จะช่วยร่วมกันแสดงพลังนะคะ ซึ่งตรงนี้แสดงถึงความสามัคคีการรวมพลังเพื่อจะประกาศว่าอำเภอวังสะพุงของเรามีความสมัครสมานสามัคคีค่ะ เนี่ยแหละค่ะจะช่วยดึงดูดกิจกรรมการเดินเทิดพระเกียรตินี่ก็เมื่อเราแพร่ภาพไปเนี่ยทุกคนก็อยากจะมาดู เพราะใน ในจังหวัดต่างๆ หรือในอำเภอต่างๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้ ระดับประเทศเนี่ยรณรงค์เรื่องความสามัคคี แต่อำเภอวังสะพุง ไม่ต้องไปโฆษณาที่ไหนเลยค่ะ กิจกรรมต่างๆที่ที่ตัวเองได้มามาพบนะคะ ยิ่งใหญ่ทุกครั้งเลย แล้วไม่ได้ยิ่งใหญ่ที่ ที่ accessory ที่สิ่งแวดล้อมนะ แต่ยิ่งใหญ่ด้วยพลังของคน ตัวเองก็ ต้องบอกว่าต้องขอมาศึกษาแล้วล่ะค่ะว่าการรวมพลังที่จะให้คน อยู่กันแบบนี้ เป็นข้าวต้มมัดเกลียวแบบนี้ เรา มันหายากมากๆ ซึ่งซึ่งต้องน้อม ขอมาเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่จะเรียนรู้การรวมพลังแบบนี้เลยค่ะ ชื่นชมกับอำเภอวังสะพุง ชื่นชมกับ คณะญาติธรรมนะคะของของวัดศรีอุดมวงศ์อย่างยิ่งเลยค่ะ และ ก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าค่ะสำหรับกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ เมื่อเผยแพร่ไปเข้าใจว่าอำเภอวังสะพุงคนคนคงกล่าวถึงนะคะ อีกมากมายเลยค่ะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ค่ะค่ะ
เชิญพรเนาะต่อไปท่านท่าน พอพออาวุโสได้เปิดงานก่อนในฐานะตัวแทนท่านนายอำเภอเจริญพร
ค่ะกราบนมัสการพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะคะ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ เป็นหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะ ดิฉันชลพัฒน์ดีมานะคะปลัดอาวุโสอำเภอวังสะพุง วันนี้ก็มาในนามผู้แทนของท่านนายอำเภอวังสะพุงด้วย เพราะว่าวันนี้ท่านนายอำเภอวังสะพุงติดประชุมติดภารกิจติดประชุมสองแห่ง อัน วาระแรกก็เรื่องของสาธารณสุขเรื่องการลดขยะนะคะลดค่าแยกขยะนะคะในเวลาที่ตรงกันแล้วส่วนอีกเวลาหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการประชุมอชก รวมถึงการแก้แก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร วันนี้ที่เห็นส่วนราชการมาอาจจะน้อยไปสักนิดหนึ่งเพราะว่าการประชุม จะตรงกันหลายๆหลายๆหลายๆแห่งนะคะก็ต้องต้องขอ ขอเรียนให้ให้ที่ประชุมทราบท่านพระครูทราบด้วยและส่วนในงานเนี่ยท่านท่านนายอำเภอก็ก็ยินดีนะคะที่ที่จะ ในในส่วนของงานของอำเภอเนี่ยค่ะในส่วนของ Bike for Mom เทิดพระเกียรติของแม่เนี่ยเราก็จะเริ่มกันมาตั้งแต่วันที่สิบนะคะในวันที่สิบเนี่ยอำเภอจะมีการจัดเรื่องงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะเราต่อเนื่องจากงานวันกำนันผู้ใหญ่บ้านในช่วงเช้าพอช่วงสายก็จะมีกิจกรรมซักซ้อมใหญ่นะคะซ้อมปั่นจักรยานซ้อมใหญ่ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่จะมีกิจกรรมผ่านก็จะมามาผ่านวัดศรีอุดมวงศ์เหมือนกันนะคะท่านพระครู นะคะก็จะมากิจกรรมระยะทางก็จะประมาณห้ากิโลในในวันที่สิบเนี่ยนะคะเราจะมีกิจกรรมเทิดพระเกียรติซ้อมใหญ่ นะคะ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่พอหลังจากนั้นแล้ววันวันที่สิบเอ็ดก็คงจะเป็นของของทางวัดนะคะพอวันที่สิบสองเนี่ย วันที่สิบสองเนี่ยของที่อำเภอก็จะเป็นการเทิดเกียรติจะเริ่มตั้งแต่พิธีตั้งแต่ตอนเช้าจะเป็นทำบุญตักบาตรตั้งแต่เจ็ดโมง นะคะในวันที่สิบสองนี้เราจะมีกิจกรรมสามกิจกรรมด้วยกันนะคะอันหนึ่งอันแรกคือตัดตักบาตรทำบุญตักบาตรที่หน้าสนามที่ว่าการอำเภอตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะพอหลังจากพิธี ทำบุญตักบาตรแล้วก็จะเป็นพิธีถวายสักการะนะคะในช่วงสายหลังจากนั้นในช่วงช่วงค่ำนะคะพิธีช่วงเย็นก็จะเป็นพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพร พอมาวันที่สิบสามก็คงจะมาที่วัดนะคะกำหนดการก็จะต่อเนื่องมาเป็นที่วัดคือเป็นเป็นพิธีเดินเทิดพระเกียรติโดยท่านนายอำเภอวังสะพุงนะคะท่านท่านมาเป็นประธานพอช่วงค่ำจะเป็นท่านปลัดจังหวัดนะคะในพิธี จุดเทียนแห่งปัญญาแสงเทียนแห่งแม่ซึ่งอันนี้ก็คงต้องขอเชิญชวนส่วนราชการไอ้ผู้บริหารท้องถิ่นแล้วก็ผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็ประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมร่วมกันเดินซึ่งอันนี้เราก็จะไปช่วยกันประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนด้วยนะคะท่านพระครู นะคะ ก็ในหลักก็ต้องขอชื่นชมเพราะว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งจะมาอยู่ที่นี่ได้ไม่นานแต่ว่าเท่าที่มาเนี่ยค่ะเห็นกิจกรรมของของที่วัดเนี่ยจะกิจกรรมมากมายนะคะแล้วแต่กิจกรรมนี้ก็จัดยิ่งใหญ่นะคะตั้งแต่มามามางานแรกก็จะเป็นงานแห่ งานแรกเลยอะค่ะท่านพระครูที่มาค่ะวันวิสาขะนะคะแล้วก็มาการเข้าพรรษานะคะแห่เทียนเข้าพรรษาแล้วก็มาถึงงานตรงนี้นะคะแล้วก็จะติดตามก็จะเป็นแฟนเพจของวัดศรีอุดมวงศ์เหมือนกันนะคะก็จะติดตามเข้าไปอยู่ตลอดเมื่อเร็วๆนี้ก็เห็นมีขบวนไปที่วัดถ้ำฮวงโปใช่ไหมคะก็เป็นขบวนอันยิ่งใหญ่ซึ่งมีกิจกรรมมากมาย ค่ะ ค่ะเห็น
คนพันสองร้อยคน
ค่ะเห็นขบวนแล้วโอ้น่าปลื้มปลื้มปิตินะคะเห็นเห็นขบวนยิ่งใหญ่ก็ก็ต้องขอ รู้สึกพลังยิ่งใหญ่แล้วก็ในส่วนของหมู่บ้านศีลห้านะคะก็ได้ประสานกับทางวัดศรี วัดศรีอุดมวงศ์นะคะในส่วนของอำเภอก็วัดพระหลวงพี่เด่นอะไรก็ประสานกันอยู่แล้วก็ในส่วนของอำเภอก็ช่วยช่วยด้วยก็คือว่าในส่วนของแบบแบบพิมพ์นะคะที่จะให้บันทึกเนี่ยเราก็แจกไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะให้กำนันผู้ใหญ่บ้านสวดสำรวจและอีกส่วนหนึ่งพอกำนันผู้ใหญ่บ้านสำรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปมอบให้ทางอบตนะคะเจ้าหน้าที่ของผู้บริหารท้องถิ่นแต่ละอบตอบตใครอบตเราช่วยกันคีย์ข้อมูลนะคะช่วยกันแล้วก็ในที่ประชุมประจำเดือนทุกครั้งหรือว่ามีโอกาสเนี่ยเราก็จะช่วยกันท่านนายอำเภอก็จะช่วยกระตุ้นช่วยอะไรอยู่ตลอดนะคะนะคะ ก็ ในส่วนของของเรื่องทางด้านศาสนาก็ต้องขอบคุณทางทางทางพระครูนะคะที่ช่วยขับเคลื่อนมาตลอดเช่นเดียวกันนะคะในเบื้องต้นก็ต้องขออนุญาตไว้แค่นี้ก่อนค่ะท่านพระครูค่ะ
เจริญพรเนาะ ท่านผออาวุโสเพิ่งมาอยู่ใหม่โยม พร้อมๆกับท่านผอพุทธเนี่ย คนภาคกลางท่านสุพรรณบุรีโยมนี่แหละนะ กรุงเทพ อาจจะบริบทอาจจะไม่ได้แมทกับเราเท่าไหร่ก็ คงยังแมทเพราะอาตมากับคนภาคกลางคนน้ำทะเล คน